เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสี่นาที วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาท้องถิ่น เขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงแรมแกรนด์ไฮแอทฮ่องกง เขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ทรงเป็นประธานงาน Thai Night หรือกิจกรรมส่งเสริมภาพลักษณ์ธุรกิจบันเทิงไทยและสร้างเครือข่ายในงานฮ่องกง International Film and ที วี Market สองพันยี่สิบสี่ หรือ ฟิล์มมาร์ท สองพันยี่สิบสี่ โดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พร้อมด้วยข้าราชการระดับสูงของกระทรวงพาณิชย์ และผู้ที่เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ งาน Thai Night หรือกิจกรรมส่งเสริมภาพลักษณ์ธุรกิจบันเทิงไทยและสร้างเครือข่าย กระทรวงพาณิชย์จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงมีการงดจัดงาน Thai Night ที่ฮ่องกง ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นการกลับมาในรอบ ห้า ปี เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองความสำเร็จของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย ส่งเสริมให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์และธุรกิจบันเทิงไทยเป็นที่รู้จักและยอมรับในระดับนานาชาติ ยกระดับความสามารถทางการแข่งขันให้ประเทศไทย และเปิดโอกาสในการสร้างเครือข่าย ขยายช่องทางการดำเนินธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ โอกาสนี้มีพระดำรัสเปิดงาน ทรงกล่าวถึงภาพรวมในความสำเร็จของธุรกิจภาพยนตร์ที่มีการฟื้นตัวอย่างรวดเร็วของประเทศไทย รวมถึงความมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศของอุตสาหกรรมภาพยนตร์
All in all, these spectacular achievements point to an explosive resurgence of our cinema in and outside of Thailand. The fact that Thailand today is such a breeding ground for innovative narratives shouldn't come as a surprise, for our filmmakers can tap into an environment that is remarkably well suited for storytelling. As many of you know, Thailand offers an impressive diversity of scenery. The country's breathtaking landscapes, from the bustling energy of Bangkok to the serene beauty of Chiang Mai, and the pristine beaches of Phuket and Samui provide the perfect backdrop for creative endeavors. Thailand's unmatched hospitality ensures that cast and crew have an extraordinary experience off camera, creating memories as vibrant as our storytelling.
Our commitment to excellence extends to production, with skilled professionals, cutting-edge equipment, and state-of-the-art infrastructure, ensuring that any creative vision is not only realized, but elevated to new heights. From image and sound services to visual effects and animation, our facilities and professionals stand ready to transform artistic visions into cinematic masterpieces. Thailand's emergence as a global creative power is not just a testament to our local talents and stunning locations, but also to our unwavering dedication to excellence in every stage of filmmaking.
จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงชุด Live Food Flavor โดยเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One รุ่นที่ สิบ และรุ่นที่ สิบสอง ท่าเต้นจะถูกออกแบบด้วยพื้นฐานของการเต้นร่วมสมัยและสตรีท พร้อมทั้งใช้ศิลปะการแสดงและการต่อสู้แบบไทยประยุกต์ แสดงถึงความงามของศิลปะและวัฒนธรรมไทย ความครื้นเครงและแสงสีที่ไม่มีวันจบสิ้น การจัดงาน Thai Night ในปีนี้มีการจัดงานภายใต้แนวคิด Inspiring Thailand นำเสนอเรื่องราวของการทำงาน ความหลากหลาย และแรงบันดาลใจที่มีร่วมกัน เพื่อสร้างผลงานชิ้นเอกในด้านต่างๆ ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาพยนตร์ไทยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เติบโตทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังสยองขวัญ และแนวคอนเทนต์วาย ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี มีภาพยนตร์ที่ได้รับการยอมรับเป็นที่นิยมและเป็นกระแส อาทิเรื่องสัปเหร่อ ธี่หยดและของแขก เนื่องจากมีความหลากหลายของเนื้อหา รูปแบบการนำเสนอ และคุณภาพการผลิต นอกจากนี้ประเทศไทยยังเป็นสถานที่เป้าหมายสำคัญแห่งหนึ่งในการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีกองถ่ายภาพยนตร์ต่างชาติเข้ามาถ่ายทำในไทยแล้วจำนวน สี่ร้อยสี่สิบสอง เรื่อง และสร้างรายได้ให้ประเทศกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท สะท้อนถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพของสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทย ความสามารถของทีมงานไทย และความสำเร็จของมาตรการสร้างแรงจูงใจให้แก่คณะถ่ายทำที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งเป็นเวทีในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ การสร้างซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ที่นอกจากจะเป็นการส่งเสริมธุรกิจบันเทิงโดยตรงแล้ว ยังเป็นการส่งผลถึงการพัฒนาอุตสาหกรรมด้านอื่น เช่นอาหาร สินค้าชุมชนและการท่องเที่ยวโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน